จากวงเกิร์ลกรุ๊ปที่สร้างปรากฏการณ์เขย่าโลก สู่ฟิกเกอร์สุดต๊าซที่สาวก BLINKS ห้ามพลาด BLACKPINK Collectible Figure ฟิกเกอร์พรีเมียม พี วี ซี คุณภาพสูง ลงสีด้วยมือ ผลิตรอบเดียว จำนวนจำกัด ผลงานล่าสุดจาก Toylaxy ผู้ผลิตฟิกเกอร์ขวัญใจพวกเรา อย่าง Avengers Endgame คว้าลิขสิทธิ์โดยตรงจาก วาย จี Entertainment เนรมิต fan art สุดเจ๋ง ให้กลายเป็น merch ลิขสิทธิ์แท้ เป๊ะปังทุกมุมมอง เริ่มกันที่สาวแซ่บตัวแม่ เจนนี่ มาพร้อมกับบึน pink บง แท่งไฟที่เหล่า member ร่วมกันออกแบบมาแต่แรก ถูกใช้เป็น prop ประจำตัวสำหรับฟิกเกอร์ทั้ง สี่ detail ที่น่าสนใจสุด เห็นจะเป็นไฮไลท์บนผม และที่ขาดไม่ได้ ไฟเสน่ห์บนคิ้วซ้ายของเธอ และท่า pose สุดมัน ต่อกันที่สาวหวานแววตาชวนหลง โรเซ่ ถึงท่าถือบงของเธอคนนี้จะนับว่า chill กว่าใครเพื่อน แต่มาดูไปที่ detail เสื้อผ้าหน้าผม จัดว่าน่ารักสม character หัวใจเอาไปเลย ส่วนคนนี้ขวัญใจทีมงานเราหลายคนสำหรับจีซู
Look at me, look at me now.
สาวคิ้วชวนฝัน โดดเด่นเป็นสง่าด้วยผมสีแดงอมชมพู มาในท่า pose อวดบงสุดเท่ มองกี่ทีก็ไม่มีเบื่อ ปิดท้ายด้วยสาวไทยขวัญใจมหาชน ลิซ่า
Love me, love me.
แน่นอนว่าเธอคนนี้มาพร้อมกับผมหน้าม้าทรงเสน่ห์ แจมด้วยไฮไลท์เล็กๆบนผม detail เสื้อผ้าของเธอคนนี้นับว่าโดดเด่นสุด ตั้งแต่แจ็คเก็ตที่ปลดลงมาจากไหล่ข้างหนึ่ง รวมถึงถุงน่องตาข่ายที่ทำมาจากผ้าจริงๆ
Blackpink is the revolution.
วางแยกคนก็สวย รวมตัวกันครบวงยิ่งต๊าซ เพราะตัวฐานถูกทำมาสลับสีดำชมพู ตัวฟิกเกอร์มีความสูงเฉลี่ยแล้ว ยี่สิบสองจุดห้า เซนติเมตร น้ำหนักฟิกเกอร์รวมกัน สี่ ตัว แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ กรัม ย้ำว่างานนี้สุด limited ลิขสิทธิ์แท้ แถมยังเป็นฝีมือของคนไทยแบบนี้ ไม่มีให้เห็นบ่อยๆ ชาว BLINKS ต้องมีไว้เป็นเจ้าของ BLACKPINK Collectible Figure ใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติม คลิกไปเลย toylaxy dot com ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า ใครเป็นแฟนวง BLACKPINK กันบ้าง ถ้าคุณรักความบันเทิง ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงความบันเทิง หลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ Just do it พิมพ์ just และ it ภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย